ไม่ต้องมาเหยียบจังหวัดนี้อีก ถ้าผมเห็นคุณเข้ามาจังหวัดนี้เมื่อไหร่ผมจะส่งคนไปตีขาคุณให้หักไม่ต้องเตะบอลอีกตลอดชีวิต มี agent หลายๆ agent นะเนาะมันมี agent ดารา agent นักกีฬาในอีก part หนึ่งก็เป็นพวก lobbyist ก็คือคนเจรจาหาข้อเสนอมาให้องค์กรใหญ่ๆเซ็นสัมปทานนู่นนี่นั่นเขาก็เรียก agent เหมือนกันเพราะจริงๆมันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิต
ติณณ์ วุฒิธรรม นามสกุลนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เขาคนนี้คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของบิ๊กแป๊ะถิรชัย วุฒิธรรม ผู้บริหารกีฬาคนดังของเมืองไทย ด้วยแรงผลักดันและพรสวรรค์นำมาเฟียในวัยเด็ก ติดเยาวชน U12 ทีมชาติ ชุดไล่ถล่มทีมดังระดับโลกมากมาย ทว่าเส้นทางอนาคตลูกหนังที่ดูเหมือนจะสดใส กลับเต็มไปด้วยคำเย้ยหยันถากถาง กลั่นมาจากความคิดแบบไทยๆ
ฟุตบอลไทยเก่งมากเลยครับตอนผมเยาวชนทีมชาติ 12 เนี่ยเราไปแข่งเม็กซิโกแคนาดาอเมริกาญี่ปุ่นที่ว่าแน่ๆเราชนะเขาหมดเลย กลับมาคนแฟนบอลก็บอกว่าพวกเราโกงอายุ เอา 17 ปีไปเตะกับ 16 ปีเขาเปล่ามันถึงไม่พัฒนาไอเด็กพวกนี้ก็จะโดนคำพูดพวกนี้แล้วพอ you ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วย attitude ของ you มันคืออะไรมันกลายเป็นว่ามัน act ทุกวันนี้ผมมีเงินเดือนผมก็ act พอผมจะเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่บางคนยังไม่มาเล่นทีมชาติเลย
จุดหันเหสู่อาชีพการเป็นเอเย่นต์นักกีฬา คือความผิดหวังที่ตนเองในฐานะสมาชิกทีมกรุงเทพคริสเตียน พลาดโอกาสโชว์ฝีเท้าในทัวร์นาเมนต์ตำนานอย่างจตุรมิตรสามัคคี เนื่องจากได้รับบาดเจ็บ เพื่อนหลายคนในรุ่นเดียวกันแจ้งเกิดได้สัญญานักฟุตบอลอาชีพ
เขาเซ็นสัญญา 4 ปีจบม.6 ปุ๊บเซ็น 4 ปีปุ๊บพอเขาขึ้นปี 2ครับสโมสรเนี้ยอยากจะต่อสัญญา แต่ว่าตัวเพื่อนผมอ่ะเขาก็ต่อแหละต่อก็ได้แต่ขอเงินเดือนเพิ่มก็เพราะว่ามันมีกำหนดอยู่แล้วในสัญญาว่าถ้าน้องติดทีมชาติขอเงินเดือนเพิ่ม 50% จากที่รับอยู่ 30,000 ก็ขึ้นทันที 15,000 ก็เป็น 45,000 ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเด็กคนนี้ถ้ายูเซ็นเพิ่มอีก 4 ปีอะในมุมผมนะผมเป็นเอเจนต์นะเซ็นเพิ่มอีก 4 ปีให้เงินเดือน 45,000 เล่นไป 2 ปีอะขายมัน 5 ล้านยังขายได้เลยราคามันนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขามองยังไง เขามองแค่ว่ามันเป็นเด็กลูกหม้อ อยู่กับกูมา รับเงินเดือนเท่าเดิม มันก็โทรมาปรึกษาผมว่าจะทำยังไงดีเขาไม่ต่อมีทีมให้ย้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประสานทีมอื่นให้มันเป็น wonderkid คนหนึ่งอ่ะมีคนสนใจเยอะแต่จุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องเริ่มทำจริงๆจังก็เพราะว่าผู้ใหญ่โทรมาขู่เด็กถ้าจะย้าย ก็ย้ายไปเลย แล้วก็อย่าให้มาเห็นหน้าอีกก็คือไม่ต้องมาเหยียบจังหวัดนี้อีกถ้าผมเห็นคุณเข้ามาจังหวัดนี้เมื่อไหร่ผมจะส่งคนไปตีขาคุณให้หักไม่ต้องเตะบอลอีกตลอดชีวิตอันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยครับ ฟังผ่านสายมาปุ๊บผมก็นัดเจอมันเลย จริงๆเราเห็นต่างประเทศอยู่แล้วด้วยครับไรโอลาเราดูหนังเข้ามาที่โรนัลโดมี agent คนหนึ่งชื่อจอร์จเมนเดสเนี่ยครับ agent ที่ดีจริงๆแล้วผมว่าเนี่ยแหละมันจุดประกายตรงเนี้ยตรงที่ผมเห็นว่าต่างประเทศเขาทำเป็นจริงเป็นจัง แล้วเขาไม่ได้แค่ต้องการที่จะแบบหานักบอลย้ายทีมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วจบแต่ว่า เขาพยายามจะทำให้ contract ของ you มันมีมูลค่ามากขึ้นนะถ้าเป็นจอร์จเมนเดสเนี่ยเขาจะกางให้โรนัลโดดูเลยว่าเงินสัดส่วนเนี้ยที่ you ได้จากแบรนด์ CR7 เนี่ยแบรนด์ที่คุณขายของกำไรมันกี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว you แบ่งมากี่เปอร์เซ็นต์เพื่อ invest แล้ว invest มาเนี่ยผ่านไปกี่ timeline you จะได้ income เท่าไหร่
เอเย่นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อรองผลตอบแทนแล้วหักส่วนต่าง หากแต่เป็นการร่วมดูแล วางแผนงานการใช้ชีวิต เพิ่มคุณค่าในตัวนักกีฬาอาชีพ
ฟุตบอลเรามีชาววัดวีรชาติมีเจนลบสำเภาดีอันนี้เฉพาะไทยนะครับกีฬาหนึ่งก็กอล์ฟผู้ชายตอนนี้มีประมาณ 2-3 คนแล้วก็น้องเอพริลตอนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียว ป้ายังบอกว่าต่อให้มันดูดีอ่ะ มันเป็นอาชีพที่ต่างประเทศยอมรับจริงๆอ่ะแต่ว่าด้วย culture บ้านเรามันไม่ยอมรับ ถ้าเขาจะซื้อตัวผู้เล่นกันจริงๆอ่ะก็คือประธานสโมสรเขาคุยกันจะเอานักบอลคนนี้ก็จบแล้วทำไมต้องมี agent แล้วมันก็มีอีกหลายเคสเหมือนกันนะครับที่นักกีฬาไม่ success เพราะไม่มี agent โซเชียลมีเดีย account ของแต่ละคน ทำให้โซเชียลมีเดีย account ของเขาเนี่ยมากขึ้นซึ่งตอนนี้เรามีงานอีเวนต์มาถามว่า PlayStation ของ global เลยนะครับเขาอยากได้ live stream อยากได้นักฟุตบอลไทย ซึ่งเล่น FIFA เราเลือกนักกีฬาไปให้เขาเนี่ย เขาตอบกลับมาว่าทำไม value ของ นักบอลไทยมันน้อยจังถ้าคุณมีอาชีพ agent กันตั้งแต่แรกอะตั้งแต่สมัยยุคที่คุณบอกว่าเขาโทรคุยซื้อขายกันได้ถ้าคุณแต่งตั้ง agent ขึ้นมาวันนี้คุณก็อาจจะมีตัวกลางคนหนึ่งอะที่คอยดีลงานให้นักฟุตบอลทั้งหมดในสโมสรในไทยเป็นคนของสมาคมฟุตบอลก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันไปได้อีกหลายทางแต่ว่า ทุกคนที่มาลงแคนดิเดตมาบริหารองค์กรกีฬาทุกวันนี้ มันจะต้องเป็นคนที่มีนามสกุลติดมา มันไม่ใช่คนที่มีความสามารถติดมา อันนี้ก็ต้องเคลียร์เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆเราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใคร เน้นสร้างเน้น develop contract เราอย่างที่บอกมันมีหลาย type อะครับมันมี type A type B type C มาเป็นแบบ1ต่อ1เหมือนเคส เอพริล อย่างเงี้ยเราดูแลเฉพาะไม่มีใครมาดูแล เอพริล ได้หรือว่าเป็น1ต่อ3ก็คือ มีเราแล้วอยู่สามารถมี agent คนอื่นได้หรือว่าเป็นแบบอย่างมีชื่อเสียงมาแล้วอย่างเงี้ยเป็นสัญญาตกลงกันเป็น agreement มากกว่า contract เป็น agreement ว่าถ้าเราหาได้เราขอเท่านี้แต่ไม่ต้องผูกมัดเรื่องระยะเวลาพยายามจะทำให้ทุกอย่างมัน flexible ให้ มันจับต้องได้จริงๆไม่ใช่ว่าแบบ มี commit กับเด็กมานั่งคุยว่าปักนู่นปักนี่แต่ you ไม่ plan อะไรให้เขา you ไม่ทำ cost breakdown you ไม่อะไรเลย ซึ่งตรงเนี้ยเป็นช่องโหว่เยอะมาก